Test กระบอกไล่นก pvc ไซส์ S ตัวเล็กนะครับในซีรีส์กระบอกไล่นกสูตรอาจารย์เก้งนอกสถานที่นะครับเป็นสถานที่เปิดโล่งกลางหุบเขา นะเรามาฟังเสียงของไอ้ตัวเล็กเนี่ย ตรงนี้กันนะครับตัวนี้นะครับ ออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัดเรียบง่ายนะครับไร้รอยต่อเป็นลำตรง หัวจุดมีซิลิโคนนะครับกดง่ายไม่เจ็บมือ และตัวนี้ประหยัดแอลกอฮอล์ครับฉีดสามครั้งนะครับหนึ่งสองสาม อ่า ปิดฝา ไม่ต้องปั่นไม่ต้องเขย่ายิงได้เลยสามสองหนึ่ง โอ้โหตัวเล็กๆก็ลั่นเข่าเหมือนกันนะครับและถ้าเราจะยิงใหม่นะครับ เป่าอากาศเสียทิ้งนะครับเป่าอากาศเสียทิ้งสะบัดสะบัดนะ แล้วก็ หนึ่งสองสามเหมือนเดิม ลมค่อนข้างแรงนะครับตอนนี้ ปิดฝานะครับ ไม่ต้องปั่นไม่ต้องเขย่าครับยิงได้เลย เสียงแน่นๆเสียงแน่นๆครับ ก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับนี่คือซีรีส์กระบอกไล่นกสูตรอาจารย์เก้งนะครับไล่ตั้งแต่ไซส์ S นะครับไซส์ M M แบบ ทู in วัน นะครับไซส์ L ทู in วัน Standard แล้วก็ไซส์ L ทู in วัน แบบพรีเมียม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไซส์ L นะครับไซส์ L Signature นะครับตัวนี้จะ wrap ลายพรางท่อนเดียว แล้วก็ตัวนี้ใหญ่สุดในซีรีส์ตอนนี้นะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ถ้าสนใจก็ทักแชททักไลน์มาได้นะครับมีหลายขนาดไว้บริการ นะครับ ลั่นลั่น แน่นแน่น ทุกตัว ขอบคุณครับ